ดีครับคาร์ไบโปรดักอีกแล้วนะครับ อีกคันนะครับวันนี้ Honda City นะครับ เข้ามาที่ร้านเรานี่ทำหุ้มเบาะแบบสวม นี่ Honda City นะครับ สวมทับของเดิม นะของเดิมคันนี้นะฮะเป็นปีรถปี สองพันสิบ นะเคยทำเบาะนะฮะแบบยึดติดมาแล้วมีอาการปริข้างๆนะครับปริข้างๆด้านนี้ แล้วลูกค้าก็อ่ะเข้ามาปุ๊บก็ทำสวมทับเลย แต่สวมทับเรานะครับ มองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่าสวมอ่ะดูนะครับว่าตรงปกหรือไม่ นะครับ นะ ดูนะครับ ไม่มีการตัดแต่งวิดีโอใดๆทั้งสิ้นนะครับทำสวมทับของเดิมไปนี่เป็นอย่างนี้ นี่สีน้ำตาลนะครับอ่าสีงานจริงจะเข้มกว่าใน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 รูปนิดนึงนะครับ สวมทับนะฮะเป็นหนังเทียมนะครับ ไม่ใช้ถอดออกของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิมนี่ครับอ่าแล้วเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างนะฮะซ้ายฝานี่อย่างนี้ครับ แล้วก็ นี่ หนาหนังหนาหนึ่งมิลเต็มนะครับ ไม่ใช่ พี วี ซี ศูนย์จุดหก เอามาทำเราเป็นหนังเอ่อเป็นหนังเทียมนะครับ หนัง พี วี ซี ไม่ใช่ พี ยู อ่าใช้ไปไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นยุ่ยนะฮะหมดอายุก็จะเป็นลักษณะของการกรอบแตก แต่กว่าจะหมดอายุนี่นะฮะของเรานี่ใช้ได้หลายปี เรารับประกันการปริแตกการเย็บให้ สามปีเลยครับ ปีแตกการเย็บคือยังไงครับ ตามรอยเนี่ยนะครับ ถ้ามันปริมาเมื่อไหร่นี่เราจะการเย็บให้ใหม่นะครับ แต่ว่าเราใช้ได้ไนล่อนเนี่ยเบอร์ยี่สิบเนี่ยนะสำหรับเย็บเบาะรถยนต์นะฮะ นะเราใช้เกรด A นะครับงั้นไม่ต้องห่วง เรากล้ารับประกัน เราก็ต้องมั่นใจว่าเราที่ทำไปเนี่ย มันไม่ปริแตกเหมือนอย่างที่ทำแบบยึดติดที่ว่ามันมีการปริออกมาอย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับ นี่สวมทับไปเป็นอย่างนี้นะครับ ดูด้านหลัง การสวมทับเนี่ยก็ไม่ได้ตึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าคุณภาพเกรด A มันจะกระชับมากที่สุดนะฮะเราทำสวมทับแต่เราตัดตรงรุ่น นะครับ ตรงรุ่นก็ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะฮะเราจะเอาอีกรุ่นหนึ่งไปใส่อีกรุ่นหนึ่งก็ไม่ได้ ต้องตรงรุ่นใครรุ่นมัน นะครับ อันนี้ทำแบบตะข่ายตรงกลางนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับปูพื้นนี่ นะฮะ เจ็ด ดี เข้ารูปกระชับหมดเลยนะครับ พร้อมกับตัวปิดด้านบนนี้ด้วยนะครับ สามารถจะถอดออกมาอย่างนี้ได้นะฮะนี่ แล้วก็ถอดมาสะบัดสะบัดแล้วก็ใส่กลับลงไปนะครับ นี่เป็นเส้นใยอยู่ด้านหน้านะครับ ชอบสีไหน มาที่ร้านนี่มาเลือกสีนี่ก็รอรับกันได้เลยนะฮะเราเป็นโรงงานเย็บนะครับ เราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ เป็นตั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่นะครับ ผิดได้เกือบทุกรุ่นนะครับ ทางร้านเราเนี่ยเป็นโรงงานเย็บนะมาถึงก็เลือกสีปุ๊บก็รอรับได้เลย มีห้องรับรองให้กับลูกค้านะครับ หรือว่าถ้ามั่นใจตัวสินค้าสั่งไว้ก่อน นะฮะแล้วก็มาถึงใส่เลยแค่หนึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว ถ้ายังไม่มั่นใจมาเลือกนะฮะแล้วก็รอรับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ อชอบยังไงก็ติดต่อมาได้ที่ ศู เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้า เก้าเก้าหกศูนย์ นะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้า เก้าเก้าหกศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะฮะที่ให้ถ่ายวิดีโอสำหรับรถสวยๆคันนี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ